เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios เครื่องดีเกียร์ดีครับรถขับขี่ได้ปกติดีเลยพร้อมใช้ รถบ้านนะครับรถบ้าน เป็นโฉมไฟหยักแล้วครับปี 06 Minor Change แล้ว สีสันสวยรอบคันช่วงล่างแน่นแอร์เย็น ล้อแม็กของ Toyota นะครับ กับราคาเพียง 59,000 บาทนั่นเองคุ้มค่าคุ้มราคา 59,000 บาทดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับขี่เที่ยวขี่เดินทางข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าภายในยังสมบูรณ์ครบแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยชนหนักตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ เล่มครบ พิกัดดูรถอยู่ลาดหลุมแก้วครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ